สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนานาอีกครั้งก็อยู่ดีๆเนี่ยนานารื้อ archive ตัวเองเนี่ยไปเจอ story IG หน้าหนาวปีที่แล้ว ที่ฉันอยู่วอร์ดเด็กที่ฉันรัก คิดถึงลูกๆจัง ก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปเล่าเรื่องหน้าหนาวปีที่แล้วกับวอร์ดเด็กที่ฉันรัก ให้ทุกคนฟัง <laughs> หวังว่ามันจะเป็น positive energy ซึ่งฉันคิดว่าฉันรักเด็ก <laughs> แต่ก่อนที่เราจะ throwback หน้าหนาวที่แล้วที่หนาวจนนานาต้องเอาผ้าห่มสีแดงมาคลุมเดินรอบวอร์ดเนี่ย เราก็ต้องมาเตรียมผิวให้พร้อมกับหน้าหนาวที่เราจะมาถึงนี้ก่อน นี่เลยคารินามิโลชั่นที่ช่วยบำรุงเสริมปราการให้ผิวแข็งแรง ผิวนุ่มชุ่มชื้นยาวนานตัวหนึ่งมาแนะนำจาก CeraVe แบรนด์เจ้าเก่าเจ้าเดิม แบรนด์เวชสำอางที่หลาย ๆ คนไว้วางใจ ตัวนี้เป็น CeraVe Moisturizing Lotion รอบก่อนเนี่ยเราแนะนำตัว Facial Moisturizing Lotion ไป ซึ่งคือตัวนี้ นี่คล้ายๆกันเลย ก็คือหลังจากที่ใช้ตัว Facial Moisturizing Lotion ไปเนี่ย ก็เลยไปสอยตัวโลชั่นทาตัวมาเพิ่ม ตัวนี้คือทาได้ทั้งตัวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะทาแล้วเนี่ยสบายผิวเหมือนเจ้าตัว Facial Moisturizing Lotion เลยแป๊บนึงนะ มันต้องเขย่าหน่อย ใช้มาสักพักแล้ว นี่เลย นี่เนื้อครีมก็จะเป็นตัวช่วยกู้ผิวแห้งด้วยเซรามายตัวเดิมจากพืช 3 ชนิด แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี MVE ที่ช่วยค่อยๆ ปล่อยสารสำคัญลงสู่ผิวยาวนาน และยังมีตัว Hyaluronic Acid ที่ช่วยเติมความชื้นให้กับผิวโดยตรงอีกด้วย นี่ทาแล้วเบาสบายเหมือนที่ทาหน้าเลย แล้วเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้พัฒนาร่วมกับแพทย์ผิวหนัง เหมือนเจ้าตัว facial นี้เลย ก็เหมาะสำหรับผิวที่ระคายเคืองง่าย ไม่มีผสมน้ำหอมทำให้ไม่อุดตันด้วย ก็ตั้งแต่ใช้มาทั้งตัว facial แล้วก็ตัว body เนี่ย แล้วก็ CeraVe เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลายคนแนะนำอยู่แล้วด้วย เช่นแบบใน Twitter อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตัวฉันใช้เองนะฉันก็ชอบมากทั้ง 2 ตัวเลยคือแบบว่า อย่างที่บอกว่ามันทาออกไปข้างนอกได้เลย มันเบาหน้ามากแล้วคือตัวนี้ใหญ่มากคุ้มมากใช้ได้หลายคนในครอบครัวเลย นี่คือเป็น FC CeraVe มากเดี๋ยวมีแบบที่ล้างหน้าด้วยอยู่ข้างบน ก็เป็นแบรนด์เวชสำอางที่หลาย ๆ คนให้ความไว้วางใจ และนานาก็ใช้แล้วรู้สึกชอบมากด้วย บวกกับว่าแบบส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าง ceramide เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ไปช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนชั้นผิวอะทำให้แบบผิวเราไม่ lost fluid ไปได้ง่ายอะเหมือนในเคส burn ที่เล่าให้ฟังในคลิปที่ไป UNER อะไรนั่นอะเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเป็น vlog ไหนเนาะนั่นคืออธิบายอย่างละเอียดเลย มาค่ะ เตรียมผิวพร้อมแล้ว เรามาย้อนเวลากลับไปสู่หน้าหนาวที่แล้วกันโกแก่ฟังไหมโกแก่ฟังฟังไหมเดี๋ยวพี่นาเล่าให้ฟัง มาจะหลานเดี๋ยวยายเล่าให้ฟังนะ <laughs> นี่ฉันคัดเลือกมาสับ100 story ที่วอร์ดเด็กของฉัน <laughs> เปิดวันแรกก็คือ happy มาก Day of Life 1 เป็น AI Clinic ก็คือเป็นไข้หวัด พวกแบบ acute respiratory infection นี่วันแรกก็คือมีแค่ 3 เคสเอง แค่เด็ก 3 คนไม่ร้องไห้ แม่ๆเขาบอกว่าคุณหมอใจดีนะ ก็แค่นี้ฉันก็ดีใจแล้วแก เป็นความประสงค์ของฉันละ
Can I ask you a
นี่ไง เป็นวอร์ดแห่งความสดใสและน่ารักของฉัน ฉันแบบ happy มากในการที่อยู่วอร์ดนั้น แล้วอย่างช่วงนั้นมันหนาวอ่ะ ก็คือแบบ โอ้โห คริสต์มาส คริสต์มาสต้องมา แล้วนี่คือความขี้เกียจของฉันเอง ความขี้เกียจที่แบบว่า คนไข้ก็นอนนานๆโรคเดิมๆอย่างเงี้ยขี้เกียจเขียน assessment ที่เป็นแบบ list ว่าคนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเนี่ยซ้ำๆทุกวันอะไรเงี้ย แล้วแต่ละคนไม่ได้มีแค่ปัญหาเดียวนะ พอๆกับ med เลยอ่ะเนี่ยคือแบบเป็นเด็กเทอม 40 week มีเรื่องของ Pierre Robin เป็น bacterial tracheitis แล้วก็ต้อง rule out subglottic stenosis อีก มีแผน refer ไปไม่ได้สักที เพราะว่า ฟองไม่พร้อมที่จะดูแล tracheos อันนี้ tracheos คือที่เจาะคอ อันนี้ก็คือเวรเด็กเล็กที่สูตินรีเวชมา set caesar ตอนเที่ยงคืน พวกฉันก็ต้องไปรับเด็กเนาะ เพราะว่าแบบสู caesar เขาโทรมาบอกว่าคุณแม่ประมาณนี้มีโอกาสที่เด็กจะออกมาไม่ดีได้ ซึ่งบอกเลยว่าปัญหาหลักๆ เลยที่เด็กมักจะออกมาไม่ดีอะอย่างแรกเลยคือเรื่องของ preterm ซึ่ง preterm มี risk เยอะแยะมากมาย เช่น teenage pregnancy แล้วก็พวกครรภ์เป็นพิษ คุณแม่ความดันสูงสูงรวมไปถึงคุณแม่ที่ไม่ได้ฝากครรภ์คุณแม่ที่ไม่ได้ฝากครรภ์อันนี้คือขอพูดเลยนะ ตรงนี้นะฮะที่รักเด็กแต่อาจจะไม่ค่อยรักคุณแม่เท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยเวลาตอนอยู่วอร์ดสูอะจะชอบเจอแม่ไม่ฝากครรภ์เล่าให้ฟังเลยละกัน ก็คือตอนนั้นอยู่ sick newborn แล้วก็คนนี้ลูกเป็นคนที่ 2 รอบเนี้ยไม่ได้ฝากครรภ์ก็คือมาถึงอะแม่ก็คือปวดท้องอะไรพร้อมคลอดแหละพอคลอดออกมาปุ๊บเขาก็เด็กมาไว้ที่วอร์ดเด็กหลังคลอดเนาะพอวอร์ดเด็กหลังคลอดปุ๊บเปิดแลบแม่ไป เจอว่าแม่เป็น Syphilis สิ่งที่เรากลัวใน Syphilis ก็คือมันจะเข้าสมองลูกเอาเป็นว่า Syphilis อะไม่ควรมีใครติดเชื้อ แล้ว management ของ Syphilis อะฉันจะเอาให้ดูว่ามันวุ่นวายมากแค่ไหน นี่คือ management ของ Syphilis ไม่รู้เห็นไหมแลบแม่เพิ่งออก ไม่มีให้เปรียบเทียบว่าแม่กำลังหายหรือแม่กำลังดีขึ้น หรือแม่กำลังติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น เด็กที่ต้องถูกโดนให้ยา เพราะว่าแม่มีประวัติ Syphilis อะมีอยู่ในวอร์ดตลอดเวลา มีเยอะมาก มีแบบ ก็คืออยากได้concern เรื่องนี้ไว้หน่อย คือมันไม่ใช่เรื่อง Syphilis มันเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของเด็ก เด็กไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะ preterm ได้ preterm แล้วเกิดอะไร พวกเด็กหมอเด็กก็ต้องไปรับเด็ก ก็จะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยไปอีก ถ้าเด็กออกมาไม่ดี ฉันพูดกับแม่ที่เป็น Syphilis แล้วไม่ฝากครรภ์อันนั้นเลยว่า ฉันเดินไปซักประวัติเลยนะ เพราะมันต้องไปซักประวัติเพิ่มเติมว่าเคยติดเคยรักษาเคยอะไรมาไหม แล้วก็ฉันถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้มาฝากครรภ์เขาบอกว่าก็ครรภ์ที่แล้วอะไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ปกติดีก็คลอดได้ปกติดีก็เลยไม่ฝากครรภ์นี้ ฉันก็เลยบอกเขาว่า อ๋อโอเค ก็ผลเลือดคุณแม่นะคะออกมาจากที่ไม่ได้ฝากครรภ์เลยเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่าคุณแม่มีเชื้ออะไรหรือเปล่า ก็ตอนนี้คุณแม่มีเชื้อ Syphilis นะคะ แม่เขาหน้าเขาคือเขาหน้าเสียเลยนะเขาตกใจแบบร้องไห้ตอนนั้นเลย คือมันไม่ควรทำอย่างนั้นหรอกแบบมันไม่ควรพูดให้คนอื่นรู้สึกแย่แต่ว่าฉันตอนนั้นฉันยอมรับว่าฉันโกรธมากโกรธแทนลูกอะแล้วแม่เขาถามฉันว่าแล้วอย่างนี้ลูกฉันจะติดไหมก็ไม่รู้อะค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูผลเจาะเลือดลูกเนาะก็ต้องรอลุ้นเอาเนาะแล้วฉันก็เดินออกมาเลย ก็คือเกิดจากการที่แม่เขาไม่ได้ฝากครรภ์เพื่อลูกเขา ฉันโกรธมากอะไรกับอะไรที่แบบคือฉันจะโกรธง่ายมากกับอะไรที่แบบว่าเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องกำลังจะเกิดอะแต่แม่อะไม่เตรียมพร้อมให้เขาอะไม่ได้มีน้อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าถ้าดีเขาไม่เคยฝากครรภ์หมอสูโกรธนิดนึงแล้วล่ะและยิ่งถ้ามีปัญหาอะไรกับเด็กด้วยอะบอกเลยว่าหมอเด็กก็โกรธอ๋อแล้วมีอีกอันนึงเป็นสุดท้ายของสูฉันจำได้ไม่เคยลืมถ้าอะไรจะโป๊ะเชอะไรขนาดเนี้ยนี่คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะนอกเรื่องของ <laughs> story เด็กเวรสูฉันวันนั้นอะก็มีแม่มาจะคลอดก็คือเป็น late preterm อะเป็นวัยรุ่นหน่อยๆก็คืออายุเป็นน้องฉันเนาะก็ไปปุ๊บซักประวัติถามว่าเคยฝากครรภ์ไหมไม่เคยเพราะว่าอะไรไม่ฝากครรภ์บอกว่าไม่รู้ว่าท้องคือแบบโอ้โหบอกเลยว่าเหตุผลนี้ใช้ไม่ได้นะอย่าถ้าแกมีเพศสัมพันธ์โดยที่แกไม่ได้ป้องกันอะแล้วมีการหลั่งข้างในหรือแม้จะไม่หลั่งข้างในอะก็ท้องได้อะเอาว่าแกเสี่ยงท้องอะแล้วถ้าสมมติท้องแกโตขึ้นน้ำหนักขึ้นแกอาจจะท้องอะแล้วเคสเนี้ยท้องป่องมาแบบเดินเข้ามารู้เลยว่าท้องอะแล้วเธอจะไม่รู้ได้ยังไงอะคนรอบตัวไม่มีใครทักเลยเหรอ get ไหมคือหมอสูเขาไม่ได้โง่ถึงขนาดที่แบบว่าจะเชื่อคำว่าไม่รู้ว่าท้องค่ะ แล้วถามว่าถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าท้องจริงอะถ้าแกเผลอไปกินเหล้าขึ้นมาเด็กที่เกิดมาผิดปกติถ้าแกเผลอไปใช้ยาที่ผิดเด็กที่เกิดมาผิดปกติถ้าแกไม่ได้กินวิตามินเสริมขาดวิตามิน B9 ลูกแกจะเป็น neural tube defect ไป search รูปเอาเดี๋ยวขึ้นคำไว้ให้แกตั้งใจมีลูกจริงหรือเปล่าแกพร้อมจริงหรือเปล่าแล้วแกเนี่ยฉันก็คือโกรธแทนเด็กอีกแล้วอะ <laughs> โอ้ยมัน spread negativity อะแต่ว่านี่คือความจริงที่เจอเลยนะไม่อยากให้คุณผู้ชมแล้วก็แบบคนรอบๆตัวของคุณอะทำอย่างนี้เลยเคสนี้อะอย่างแรกเลยคือไม่ฝากครรภ์แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าท้องไม่พอตรวจร่างกายอะเจอลักษณะที่ว่า PPE เป็น sign ของการติดเชื้อ HIV ขั้นที่แบบเยอะด้วยอะ ก็เลยถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมทำท่าทางอ้ำอึ้งฉันก็เลยถามย้ำว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมเขาก็ตอบว่ามีตัว HIV ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรคนไข้ HIV ตอนฉันเป็น extern ฉันดูแลคนไข้ HIV ฉันแบบจนเขาขอจับมือฉันอะ คนนั้นเหมือนแบบเขาต้องเจาะคอแล้วตอนแรกเขากลัวแต่ขณะที่เขานอนใส่ tube อยู่อะไรเงี้ยแบบทรมานพูดอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยฉันก็เลยอธิบายให้เขาเข้าใจถึงการแบบเจาะคอเนี่ยแล้วดีขึ้นแล้วเขาชอบเขาแบบเฮ้ยรู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะมากเขาเลยมาขอจับมืออะไรเงี้ยคือเคสนั้นเป็นเคสที่สมัยฉันเองเป็น extern คือฉันแบบบอกให้ฟังเฉยๆว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ HIV ใช้ยาอะไรอยู่บอกว่าไม่ได้ใช้ยารู้มา 2-3 ปีแล้วแต่ไม่ได้รักษาฉันก็แบบปี๊ดมากเพราะอะไรเพราะว่ามันส่งผลต่อเด็กได้ด้วยยังไม่พอลูกคนนี้เป็นลูกกับแฟนใหม่ถามว่าแล้วแฟนอะรู้ไหมแฟนไม่รู้ฉันโกรธเขาไปอีกอะฉันแบบเอ้ยแล้วนี่สรุปเขารักใครบ้างอะคือแบบคือฉันก็คือแบบไม่ถนอมแล้วอะก็ไม่ถนอมน้ำใจแล้วในฐานะคนที่รักเด็กและอยู่ในสูแล้วมาเจอแม่ที่ทำอย่างนี้ไม่รู้เลยว่าแม่ได้ไหมเจอคนท้องที่ทำอย่างเงี้ยกับทั้งลูกและทั้งแฟนเขาอะเป็นเคสที่ฉันยืนด่าฉันจำได้เลยว่าฉันวันนั้นฉันพูดว่าแม่เขาก็ไม่ได้เตรียมอะไรให้ลูกเขาก่อนที่เขาจะเกิดมาเลยเนาะแล้วเนี่ยไม่ได้บอกแฟนด้วยแล้วตอนนี้แฟนจะเป็นยังไงอะแล้วเสร็จปุ๊บไม่พอมีอีกเคสเข้ามาอายุเท่ากันกับเตียงนี้ไม่ได้ฝากครรภ์เหมือนกันท้องโตเหมือนกันแล้วบอกว่าไม่ รู้ว่าตัวเองท้องเหมือนกัน ตอนที่บอกว่าไม่รู้ตัวเองท้องอะเตียงแรกอะหัวเราะกระแอบแบบหัวเราะแบบเบาๆด้วย <laughs> อย่างเงี้ยก็คือแบบ เคสเหมือนกัน ฉันก็คือยืนด่าทั้งสองเตียงพร้อมกันอีกรอบหนึ่งยืนตรงกลางแล้วด่าพร้อมกันจนกระทั่งพี่เดนให้ฉันไปแก้แม็กคนไข้ข้างบนวอร์ดถึงไหนแล้ววะ <laughs> นอกเรื่องเก่งมาก มันไหลไปได้เรื่อยๆเลยเนาะลูกคุณอาจจะถูกเจาะหลังด้วย ถ้าเกิดคลอดมาแล้วแม่ไม่ได้ฝากครรภ์แล้วถ้าแบบแม่มีเชื้อเนาะคือฝากครรภ์มันไม่ได้มีแค่เรื่องโรคติดต่อนะมันมีทั้งเรื่องแบบลูกจะมีความผิดปกติอะไรก่อนไหมออกมาแล้วจะพิการไหมควรที่จะต้องทำแท้งแบบถูกกฎหมายหรือเปล่าสารอาหารของแม่เพียงพอไหมน้ำหนักเด็กขึ้นพอไหมมันเยอะมากฉันยังดูได้แค่เคสที่ไม่ยากอะคือถ้าแม่มีโรคประจำตัวเป็นแบบ hypertension เบาหวานอะไรเงี้ยก็ต้องส่งให้พี่เขาดูให้แล้วอะแล้วถามว่าคุณเป็นคนไข้อะคุณสามารถดูแลตัวเองได้ละเอียดแค่ไหน โกรธเลยขนาดนั้นนะ <laughs> ต่อก็คือความหนาวถึงขนาดที่ฉันต้องใส่ผ้าห่มแบบปลอกแขนผ้าห่มแบบผมน่าจะมีเขียนอะใส่เดินในวอร์ดก็คือเต้น Fireboy ไม่หยุด <laughs> เป็นหวัดด้วยเป็น ARI กับหมอนางฟ้า <laughs> ตะกี้ก็คือทุกคนบอกว่าแบบเห็นตะกี้ก็คือไม่ใช่นางฟ้าแหละแต่ฉันปกป้องเด็กนะฉันอยากปกป้องเด็กๆอะเมื่อลูกบอกอยากระบายสีพญานาคคือบนวอร์ดมันจะมีเด็กคนนึงที่ใส่ tracheos เขาเป็นโรคสมองเขาไม่สามารถสั่ง auto ให้หายใจเองได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาก็เลยต้องนอนอยู่โรงพยาบาลช่วงนั้นเหมือนเครื่องช่วยหายใจเขาเสียก็เลยต้องมานอนโรงพยาบาลใช้เครื่องของโรงพยาบาลไปก่อนเขาก็นอนโรงพยาบาลนานอย่างเงี้ยก็หากิจกรรมอะไรให้เด็กทำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเด็กคนนี้ก็ชอบระบายสีอย่างเงี้ยแล้วเขาจะชอบงูเว้ยช่วงแรกเขาก็ขอให้ฉันแบบอยากระบายสีรูปพญานาคฉันก็เลยหาแล้วก็ใช้คอมวอร์ดอะปริ้นให้อะไรเงี้ยให้เด็กระบายสี
เป็นไรอะ เป็นไรนะ
<laughs> อันนี้คือมารับเด็กเนาะ
หมอได้เหรอ
นี่คือมันก็มีเวรก็ค่อนข้างสบายเพราะ มีพี่เดนขอบคุณพี่เดนมากครับนี่ Energy ไป refer case Moyamoya disease ที่จุฬาก็ใส่สครับสีชมพูพริ้งไปเลย หวานหวานนี่ความหนาวในวันนั้นก็คือหนาวมากรณรงค์ให้ไม่ต้องเติม s ที่ list เพราะคำว่า problem list list มีอย่างเดียวแต่ว่าใน list นั้นนะมันบรรจุ problems เอาไว้หลายอัน This is a list of problems อาจารย์เลี้ยงช่ำๆ <laughs> พิซซ่าไม่หนักหรอกหนักโค้ก <laughs> ไหนเรียกพี่นานะสิ นางขอรูปแล้วเหมือนเด็กคนนี้เขาจะไม่ค่อยพูดคำว่าครับอะไรเงี้ยพี่พยาบาลก็ชอบบอกว่าหมอไม่ต้องไปให้หรอกมันไม่พูดว่าครับเลยอยากได้อะไรก็แบบพูดห้วนมากอะไรเงี้ยฉันก็มีความเชื่อว่าเด็กมันสอนได้ใครๆก็สอนได้ล่าสุดฉันสอนให้นางพูดคำว่าครับได้แล้วนะ <laughs> ฉันไม่ต้องการเรียกใครว่าเรียกฉันว่าหมอขนาดนั้นนะเรียกพี่ก็ได้ฉัน love มากนี่รักเด็กถึงขนาดที่ว่าไม่มีน้องปี4ไม่มีน้อง extern พี่นานะก็คือเหงาแล้ว <laughs> นี่ดูอยู่เป็นเด็กโตแล้วก็น้องคนเดิมกวักมือเรียกบอกว่าขอสกอตเทปหน่อยครับแล้วนางก็เอารูปงูอินเดียที่นางให้ฉันปริ้นเอาไปแต่งเตียงอ่ะน่ารักไหมฉันก็คือชอบ spoil เด็กซะด้วยคิดถึงลูกอ่ะป่านนี้ไม่รู้จะโต แบบยังไงบ้างอะเนาะเด็กๆหลายๆคนอะไรเงี้ยคือชอบความรู้สึกตอนอยู่เด็กตรงที่แบบว่าเราอยากเห็นเขาโตอะอยากเห็นเขาเด็กในวันเนี้ยเขาจะไปเป็นทำอะไรอยู่หน้าในอนาคต จะมีสักกี่คนที่ใส่เขากวางไปอยู่วอร์ด นี่ตอนนี้มาอยู่วอร์ดหลังคลอดเนาะก็คือวันหนึ่งก็คือต้องรับเด็กที่คลอดไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ก็ต้องรับมาตรวจว่าเด็กมีความผิดปกติอะไรไหมก็คือจะเจอ Syphilis แทบทุกวันเลย งงเหมือนกัน เพราะว่า Syphilis อะอาการมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น เป็นแผลที่จู๋อะมันก็ไม่ได้เจ็บเขาก็เลยจะไม่ค่อยมาโรงพยาบาลแล้วบางทีคนไข้อาจจะไม่รู้ตัวเองด้วย คนที่บอกอาจจะเป็นคู่นอนด้วยซ้ำแต่ Syphilis อันตรายมากนะคะ ถ้าเป็น Syphilis แล้วไม่ได้รักษา Syphilis ขั้นแรกของมันก็จะเป็นแค่แผลไม่เจ็บที่อวัยวะเพศแล้วก็จะหายไปเอง คนก็จะคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรนี่นะสักพักจะเป็นผื่นขึ้นที่มือ เป็นรอยขึ้นที่มือ พอไม่มาโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะก็ขั้นถัดไปนานขึ้น มันก็จะไปเริ่มไปอยู่ตามเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดหัวใจ ถึงตอนนี้รักษายากมาก และเสี่ยงเกิด complication ความวุ่นวายในอนาคต ถ้าไม่ได้รักษา เป็นห่วงที่บอกนี่คือเป็นห่วงนะ มันมีเยอะซะจนแบบนี่ขนาดคนที่คลอดนะ แล้วคู่นอนเขาอะได้รักษาไหม <laughs> ใครบอก PPH postpartum ก็คือหลังคลอดนอนเลิกบ่าย 3ทำไมถึงมี port wine stain port wine stain คือลูกออกมามีรอยแดงที่หน้า ซึ่งเป็นโรค Sturge Weber ถ้าอยากรู้แนะนำให้ลองไป search เอง เพราะว่าคงไม่ได้อธิบายอะไรตรงนี้เนาะแต่ว่ามันเจอได้เรื่อยๆเลยอะชลบุรีเป็นเมืองที่ฉันเจอโรคแปลกๆเยอะมากเนี่ยชลบุรีเมืองที่มี Goldenhar Syndrome Moyamoya Disease Prader-Willi 2 เคสตั้งแต่อยู่ชลบุรีมา แล้วก็ไม่รวมพวก Tetralogy of Fallot Down syndrome จุกๆ เห็นนอนเต็มวอร์ดเลยอะอ๋อนี่ก็ลูกไม่ค่อยฉี่ไม่ค่อยอึกันเลยสงสัยกินน้อยมั้งกินไม่พอแม่มีนมให้ลูกกินไหมอะไรเงี้ยคือถ้ากินพอเด็กเขาก็จะฉี่จะอึเด็กจะต้องอึ4ฉี่6ประมาณนี้ นี่คือ port wine stain เนาะอาจารย์ชมด้วยว่าเคสนี้ดีมากที่ detect ได้ เพราะว่าเคยเจอตอนอยู่สมเด็จศรีราชา อาจารย์พาไปดู ขอบคุณอาจารย์มากที่พาไปดูถึงได้แบบรู้ว่าอันนี้คือผิดปกติ
Yo. Pink Ferragamo sliders on deck. Silly rap beef just get me more checks.
Symmetrical SGA คือเด็กที่ตัวเล็กแล้วหัวเล็กด้วย มีโอกาสที่จะติดเชื้อ Syphilis ไม่ใช่แค่ Syphilis มีทั้ง TORCH ทั้งหมดเลย toxo อึแมว R rubella C CMV ไวรัสเนาะแล้วก็ H เนี่ย herpes ก็พวกเริมคือเด็กที่หัวเล็กตัวเล็กเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดจากการติดเชื้อ TORCH ได้แล้วก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆที่ต้อง work up เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเด็กที่เกิดมาตัวเล็กเนี่ยพ่อแม่เขาจะมักจะรู้สึกผิด แล้วมักจะให้ลูกกินเยอะเกินไป จนทำให้เป็นอ้วน เมื่อเช้าว่าไงกับพี่นวกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เราคนเดียว 13 เคสอะไรขนาดนี้ พี่เขาบอกนี่ low season แล้วนะ ปกติเราที 30 เคสนะหมอ <laughs> ถ้า 30 เคสราวความเร็วของฉันก็คือ 2 ทุ่มเลิก ค่อยกลับบ้าน ต่อมามาออก OPD เด็กเจอเคสงูสวัดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ2วันก่อนเนี่ยตุ่มน้ำขึ้นขาเขาว่าเป็นงูสวัดก็เลยพาไปเป่ายาพอก คราวนี้วันนี้มี มาโรงพยาบาลเพราะว่าจะมาขอเลื่อนฉีดพิษสุนัขบ้าเพราะว่าไข้ขึ้น แต่ไม่ได้สงสัยนะว่าไอ้ที่เป่าไปทำให้ติดเชื้อแล้วไข้ขึ้นหรือเปล่า ก็เลยขามาให้ดูนี่คือขาหลังจากที่ล้างแล้วนะตอนแรกแบบโอ้โหเกลอะเคลอะกว่านี้อีกเละเทะตอนนั้นอยู่คนเดียวใจเสียแบบเชี่ยทำไงวะเนี่ยพี่เดนมาก็เลยแบบพี่เดนก็คือฟาดยายไปหนึ่งแมตแต่คือยายดูลุกเป็นเหมือนแบบอายุประมาณเป็นแม่ แปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะมีเรื่องของ teenage pregnancy หรือเปล่า พี่ก็บอกคนนี้ cellulitis แล้ว cellulitis คือติดเชื้อ เนื้อเยื่อติดเชื้อ ไข้ก็อาจจะเกิดตรงจุดจาก cellulitis นี่แหละ Con ID admit เลย work up host ด้วย ตอนแรกถามว่าทำไมไม่ไปล้างขามาก่อน ไปล้างขาก่อนได้ไหมแม่บอกล้างไม่ได้เพราะว่าไปพอกยามา <laughs> ยายยังจะให้พอกยาไว้อีกเหรอยายติดเชื้อหมดแล้วยาย นี่เข้าช่วงคริสต์มาสก็ต้อง <laughs> มีโบคริสต์มาสมาติดด้วย อวดยอดอวดยอด discharge 4คนจาก 7 คนก็จะเหลืออยู่ 3 เคส วันนี้ก็เลยต้องมาขอโทษที่อวดยอดเพราะว่ารับใหม่จุกๆไฟบอยอีกแล้ว <laughs> เต้นอีกแล้ว อยู่วอร์ดเด็กฉันสดใสมาก นี่ก็ต้องมีบงมีโบติดตะกร้า รับเวรเสร็จปุ๊บ ก็คือต้องไปรับเด็กเลย ไฟบอยอีกแล้ว อย่างเงาพี่ซีไม่มีพี่ซีไม่มี extern อีกแล้ว เวรฉัน <laughs> เคสนี้ก็คือมีเด็กอะเด็กอายุประมาณ14อะเหมือนเป็นอะไรสักอย่างมาจำไม่ได้แล้ว แล้วก็เพิ่งสักมาเนาะที่บนตัวก็จะมีคำว่าเฉียวเห่าที่แปลว่าเบอร์เล็กในภาษาจีนอะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาสักทำไมคำนี้ ฉันก็เลยถามเด็กไปว่า อันนี้แปลว่าเล็กใช่ปะเหมือนแบบว่าเอ้ยมันมีความหมายอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็คือไปเรียนที่จีนมามันก็แบบพอจะรู้ใช่ไหมคราวนี้ก็คือเด็กมันก็ยิ้มแต่ไม่ตอบ แล้วก็ฉันก็เลยถามซ้ำแล้วก็แบบเหมือนนางก็ยิ้มกุ้มกิ่มแต่ก็ไม่ตอบฉันก็เลยเฮ้ยหรือว่าเป็นการเสียมารยาทวะกับการถามความหมายของรอยสักอะไรเงี้ยแต่อยากรู้แค่อยากรู้ความหมายอื่นความว่าเฉียวเข้ามันมีแบบความหมายอื่นไหมอะไรเงี้ยแล้วฉันก็มานั่งคิดดูดีเอ๊ะหรือว่าเด็กมันคิดแบบ dirty วะ <laughs> คือแบบว่า get ไหมเหมือนมีคนมาถามว่าอันนี้แปลว่าเล็กใช่ปะ <laughs> ฉันขอโทษนะเด็กน้อย <laughs> หรือฉันคิด dirty อยู่คนเดียว มันเด็กเป็นเล็ก Stay festive ก็คือใส่เขากวางออก OPD เด็กไปเลย แล้วมันมีเด็กในวอร์ดคนนึงมันชอบพ่นน้ำลายใส่หมอพยาบาลเว้ย แล้วฉันก็สู้แต่กับเด็กไง ก็พ่นคืนสิค่ะ เราเล่น <laughs> แล้วมันมีสติกเกอร์ลาย เด็กนั่นเจอฉันแน่ตะกร้าเวรของฉันก็คือเป็นป๊อปคอร์นจุกๆ นี่เวรสุด chill story พวกนี้ไม่ได้อัพในเวลาเวรหรอก จะต้องเอามาอัพหลังลงเวรเพราะถ้าอัพในเวลาปุ๊บมันจะไม่ว่าง นี่จะได้วันนี้วันสุดท้ายวันสิ้นปีวันที่31 <laughs> เต้นเลยนักหนา หน้าห้องนอน <laughs> พอมาขึ้นเด็กป่วย เด็กเล็กที่ป่วยนิดๆหน่อยๆเขาเรียกว่า sick newborn ก็จะเจอพวกเด็กเหลืองอะไรเงี้ยที่แบบว่าแม่เป็นเลือดกรุ๊ป O แล้วลูกอะเกิดเป็นเลือดกรุ๊ปอื่นที่ไม่ใช่ O เช่น A B แล้วช่วงนั้นมันมีเพลงเลือดกรุ๊ป B มาเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน อาจเป็นเพราะลูกกรุ๊ป B หรือเปล่า แล้วเป็นเพราะแม่กรุ๊ป O หรือเปล่า <laughs> นี่ happy มาก
The buttons of my coat were tangled in my
เอ้ยจำเคสนี้ได้เลยอ่ะ เป็นเคสอ่านให้ฟังแล้วกันเมื่อคืนเนี่ยตอนตี 2กว่ามี call จาก ER ไฟไหม้ เป็นไฟไหม้มอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน แล้วก็เด็กมี inhalation injury ก็คือสูดเอาควันเข้าไปเนาะแต่ไม่มีแผล burn อะไรตามตัวเนาะเขาก็ call ให้เด็กไปช่วยดูเนาะแต่คือฟังประวัติแล้วคืองงลักษณะของบ้านมากว่าเฮ้ยทำไมไฟไหม้จักรยานมอเตอร์ไซค์แล้วแบบถึงโดนเด็กได้ พี่กู้ภัยอ่ะเขาก็เลยเอาคลิปให้ดู ก็คือเป็นลานขยะเขาอยู่ที่ลานขยะแล้วก็ไฟไหม้มอเตอร์ไซค์ แล้วเขาอยู่เป็นเพิงอะแล้ว อ้ายขนลุก แล้วก็คือมียายตัวเล็กคือผมก็เริ่มหงอกแล้วอะตัวผอมๆอะนึกออกไหมแบบนึกทรงยายเก็บขยะได้เลยอะแล้วยายตัวเล็กนี่แหละที่เป็นคนไปอุ้มหลานอายุ7ขวบหนัก26อะออกมาจากห้องที่เต็มไปด้วยควัน ยายเป็นห่วงหลานมากแล้วดูรู้สึกผิดมากแบบคือยายดูกังวลแล้วก็ดูห่วงหลานทั้งสองคนมาก ยายแบบบอกขอบคุณหมอตลอดเลย คือฉันก็ตอนนั้นคือฉันก็ได้แต่แบบปลอบคุณยายว่า ยายเก่งมากแล้วนะ คุณยายทำดีแล้วค่ะ คุณยายเก่งมากแล้ว น้องอาการค่อนข้างดีเลย ยายเก่งและแข็งแรงมากเลยนะ ยายเก่งมากแล้วนะ เพราะว่าคุณยายอุ้มน้องออกมา เลยน้องก็เลยไม่เป็นอะไรมากนะ แต่ว่า แกฉันจะร้องไห้อีกแล้วอะ คือยายเก่งมากแล้วยายอุ้ม เด็กสองคนออกมายายตัวเล็กกว่าเด็กนะแต่ยายอุ้มเด็กสองคนออกมาจากบ้านที่ไฟไหม้อะตามตัวยายอะยังมีแบบเขม่าอยู่เลยอะก็คือวันนั้นฉันก็คือเราก็ทำได้มากสุดแค่นั้นนะแกตอนกลับมานอนอะก็คือแบบกลิ่นไหม้ยังติดจมูกฉันอยู่เลยคือมันก็อดนึกถึงไม่ได้ว่าเอ้ยเขามีเหลืออยู่เขามีอยู่เท่านั้นน่ะแล้วยาย คือฉันเซนซิทีฟกับอะไรที่มีความยายมากอะ คือฉันรักยายฉันมาก กลับมาคิดอะกลับมานอนคิดว่าแบบแล้วไฟไหม้ไปหมดอย่างเงี้ยเขาจะเหลืออะไรอะอยากให้เขาได้รับความช่วยเหลือมากเลยนะเนี่ยก็คือกลับไปเขาจะเหลือของอะไรไว้ใช้ชีวิตต่อบ้างเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะนอนยังไงจะใช้ชีวิตต่อจากนี้ยังไงอยากให้เขาได้รับความช่วยเหลือหลังจากนี้เขาบอกว่าปกติเขาก็เก็บขยะขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั่นคือที่อยู่เขาที่ไฟไหม้อะเขาจะเหลืออะไรอะขอให้สิทธิ์การรักษาเขาครอบคลุมทุกอย่างขอโทษจริงๆนะทุกคน แก made my day มากตะกี้กดกิ่งให้พี่พา NIC เปิดประตูให้พี่ก็บอกเคยเห็นหมอใน YouTube นะแบบ EKG อ่ะ FC นะคะ ขอบคุณมากดีใจมากที่ไว้ใจให้อย่างฉันสอน EKG งานหลักของพี่คือเป่าลูกโป่งแจกเด็ก เพราะว่าแบบพอหยิบถุงมือปุ๊บแอบเด็กจะเริ่มร้องแล้วฉันก็ไม่ใช่นี่คือลูกโป่ง ล่าสุดก็คือพี่พยาบาลกับพี่นวกรเริ่มทักว่ายังไม่ลงเด็กอีกแล้วเพราะว่าฉันอะเด็กปกติเขาจะวนกันเดือนครึ่งเป็นในต่างประเทศอย่างที่บอกว่าคือมันจะมีเดือนว่างอีก2เดือนฉันก็เลือก elective เด็ก1เดือน <laughs> อันนี้ตลกมากกินข้าวเสร็จเนาะฉันก็เลยแบบล้างปากแล้วปากมันๆฉันก็เลยกดสบู่มาล้างก็อ่างล้างหน้าแกมาดูดีก็คืออ๋อสบู่ล้างก้นเด็กกูเอามาล้างปาก <laughs> ชีวิตดีๆที่ Sick Newborn มอบให้ ได้มาเดินเล่นตลาด <laughs> ตะกี้ก็คือชิลๆเนาะเหมือนแม่ for IG ฉันก็คือโดนเรียกมารับเด็กตอนเที่ยงเด็กหัวใจเต้นไม่ดีเนาะต้องให้ยากระตุ้นหัวใจไปตั้ง5โดสเนี่ยเห็นไหมรับเด็ก28 วี28 วีคือยังไม่เทอมนะเป็น preterm ซึ่งเจอทุกวันเด็ก preterm อ่ะนี่แก๊งเด็กเหลืองก็คือทรงอวตาร <laughs> ฉันไม่ได้ไปลาวช้าสักหน่อย A queen is never late everyone else is simply early นี่ costume ออก OP เด็กวันนี้ก็คือหิ้วพี่กระตุยไปด้วย นี่ยุคของพี่กระตุย พาพี่กระตุยไปออก OPD มันเลิกเร็วพี่ชีฟเขาปล่อยเร็วก็เลยได้กลับบ้านก่อน <laughs> ก่อนน้องๆนี่น้องปีสี่เป็นน้องปีสี่ที่เยินที่สุดตั้งแต่ฉันเคยรู้จักมา <laughs> อยู่เป็นเม็ดด้วยคือไม่ได้นั่งนะคะฉันชอบชื่อเขามากเลยนะชื่อตามมน <laughs> นี่น้องเอา <laughs> ขนมมาฝากหลังวอร์ดแล้วปกติอาจจะต้องแบบว่าหลังวอร์ดเป็นที่ที่แบบว่าแม่เขาจะมาฝึกให้นมลูกกันอะไรเงี้ย Pulse ได้ยัง Pulse ที่ออกเสียงว่าพออ่ะก็คือเคสเนี่ย notify ทุก30นาทีเลยแบบเนี่ย heart rate เร็วมากเนี่ยโอ้โหเต้นฉ่ำประกาศ code pink code pink ก็คือโค้ดลักพาตัวโค้ดเด็กหายโรงพยาบาลเข็นเตียงลงมาไม่ได้ แล้วแม่เขาอ่ะก็อุ้มลงมาไม่ได้ยังอุ้มลงมาได้เพราะว่าต้องแบบจ่ายเงินก่อนเขาฉันก็เลยอุ้มลงมารอที่รถเลยละกันอ่ะเด็ก13โลคุ้ม <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
จำเราได้ปะ จำได้ปะ จะจำเราได้ปะ
พี่นานะ
เฮ้ยเก่งมาก
เคสเป็กฉันเอง
ขอดังๆเวลาเจอกันต้องตะโกนเรียก
พี่นานะ
เคสนี้ก็คือเป็นเคสที่แม่เขาเป็น HIV แล้วเขาติดเชื้อ ต่อจากแม่เนาะคือแม่เป็น HIV อ่ะบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าฝากครรภ์ถ้าทำอะไรดีมีโอกาสที่ลูกจะไม่ติดเชื้อนะถ้าเตรียมตัวดีๆมีโอกาสที่ลูกจะไม่ติดเชื้อนะแต่ไม่ได้ว่าโอเคแม่เขาก็น้องคนนี้เอาไว้ที่โรงพยาบาลเนาะแล้วก็ยายเขามาเลี้ยงต่อยายดูแลดีมากฉันชื่นชมยายเลยว่ายายเลี้ยงน้องมาดีแล้ว
จะจำเราได้ปะ
พี่นานะ
น้องก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารักก็คืออยากเป็น positive energy ให้เด็กๆตอนอยู่วอร์ดนั่นแหละเนาะเหมือนน้องเขาปวดหัวมาเนาะต้องมาเจาะหลังตรวจดูว่าติดเชื้ออะไรในหัวไหมนี่ไอดอลฉันเลย Taylor Swift เนี่ย ฉันอยาก มีโอกาสได้ entertain เด็กแบบนี้ มาก ซึ่งฉันก็คิดว่าฉันก็ทำแหละจากคลิปที่นั่นแหละทรงอย่างแบดกับอันนี้คือเล่นกับเด็กๆในวอร์ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย
นี่ก็ น้องคนตะกี้ที่ว่าก็น้องคนนี้แหละ
Happy birthday นะจ๊ะ จะจำเราได้ปะ
คนที่ตะโกนแบบพี่นานะ
จำได้ บ๊ายบาย
เขาของขวัญวัน เกิดไว้เนาะฉันก็เลย
Happy birthday นะจ๊ะ
ส่งของขวัญวันเกิดมาให้น้องซะหน่อยไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยก็ได้มาตามนัดก็พอไม่ต้องป่วยบ่อยเนาะไม่งอแงเลย ให้เจาะหลังให้ทำหัตถการอะไรได้ให้เป็นเด็กที่ไม่กลัวการเจาะเลือดไม่กลัวเข็มไม่กลัวเลยเลยอะแค่นี้ก็เป็นคนไข้ที่น่ารักแล้วอะอันนี้ก็คือเด็กที่แบบว่า sedate เยอะมากจนแบบว่าไม่หลับสักทีเสียงข้างรอบข้างก็ดังฉันก็เลยใช้ฝึกวิชาลูบลงมามันจะเป็นการบังคับให้เด็กเขาหลับตาด้วยหมดแล้วสำหรับ story ทั้ง100อันของนานะกับวอร์ดเด็กจริงๆมีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วกันแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะฝากไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้นานะด้วยอะไรที่นานะทำผิดไปทำอะไรไม่โอเคไปก็คอมเมนต์ตักเตือนกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ